ดูต้นกล้วยนะจ๊ะใบเหลืองหมดแล้วจ้านะคะ ดูค่ะ นะคะ แต่ละต้นนะคะ ใบเหลืองหมดแล้วนะคะ นะจ๊ะนี่ค่ะนะคะนี่ไปดู มีคอหักแล้วด้วยแสดงว่าเป็นลูกนะ เป็นเครือนะจ๊ะคอหักแล้วนะคะ มาดูต้นนี้นะจ๊ะ นี่ คอหักแล้วนะจ๊ะเหลืองทั้งสวนเลยใบกล้วย นะจ๊ะนี่ค่ะ นะคะนี่ เครือนี้หักแล้ว มาดูซิเป็นยังไง นะคะ เนี่ยคอหักแล้ว เดี๋ยวดูซิใช้ได้ไหม อ๋อโอเคยังได้อยู่นะจ๊ะ ลูกยังเขียวอยู่นะจ๊ะแต่คอหักแล้วนะจ๊ะ ไม่รู้จะสุกหรือเปล่าเนี่ยนะจ๊ะ นะคะคอหักแล้วจะเป็นกล้วยไข่นะจ๊ะ นะคะแต่ต้นหักแล้วคอหักแล้วนะจ๊ะ นะคะเหลืองทั้งสวนเลยค่ะใบกล้วยนะจ๊ะนี่ค่ะ นะคะ